เรียงแถวเลยจ้ะ เดินมาเรื่อยๆเพื่อนน้องเจ้านาย ลงใต้แบบนี้ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องกับสิถามเป็นอย่างแม่น้องเจ้านายคือเสียงเปลี่ยน <laughs> พอดีว่าน้องเจ้านายเป็นหอบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะหอบไปเฝ้าลูกอยู่โรงพยาบาลเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
บลติดวัดเพิ่นมาจ้ะบ่มีไข้บ่มีหยังมีแต่ไอแบบนี้แหละเรือเสียงแบบนี้แหละจ้ะแม่น้องเจ้านายไปหาหมอแล้วเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องเป็นห่วงบ่เป็นหยังมีแต่อาการไอซื่อๆไอแล้วแม่น้องเจ้านายก็เสียงแหบไปเลยแต่ว่ามื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเก็บเห็ดบานค่ำด้วยจ้ะเห็ดโคนน้อยนี่นะ นี่พอน้องเจ้านายเห็นยามยามเพิ่นมายามเบิ่งเลยเห็นว่านึกว่าสิหลายเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะแต่ก็บ่หลายเนาะ
อืม แม่น
แต่พี่โตพีค พี่ แห้งแล้งบักคะ นี่ว่าสิกลับเลยเด้พ่อแม่พี่น้อง นี่ยังมาเห็นเห็ดฟาร์มอยู่ นั่นนะ มีอีกบ่นะพ่อน้องเจ้านายโอ้ยสวยเพิ่นซ้ำ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ งามขนาดเลย อือสะอ่อนมีไข่เพิ่นนำแน่นี่ เดี๋ยวนี่จังเลยเนาะพนังจะไหนเนาะ
แม่น
นี่จ้ะ ปาด มาถึงก็ว้าวเลยนี่นะ
อืมเพิ่น
เพิ่นแรงอยู่เด้นี่ กระเสือนเพิ่นสิฝนตกหำเนาะพนังจะไหนเนาะ
มันแม่นไข่บ่ดำๆข้างในฮะเป็นหัวอยู่ฮะ
มา น่าสิแม่นเดี๋ยวเปิดจังหน่อยกันเด้อจ้า คือสิแกงแซ่บเนาะพนังจะไหนเนาะ เฮ็ดบ่ถือฝน แรงปานนี้ก็ยังออก เฮ็ดบานค่ำกับบัดเข้ามาเบิ่งแล้วก็บ่ได้หลาย เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
เพิ่นกองไว้หลายอยู่ดอกจ้ะ
โอ้ย
อือ นี่นะ นี่นะ
อุ๊ยเนาะ
ใส่ถุงมือกับสิทุลักทุเลหน่อยจักหน่อย นี่ ดอกเพิ่นเพิ่นจะไหน มีมดด้วยเด้นี่ แกงต้มใส่มาม่าดี ส่วนฮ้อนๆคือสีสวง จ้ะ โอ้ดอกนึงสิพ่อน้องเจ้านาย
สองไข่
มีไข่นึ่งบะ
อืม
มีไข่นึ่งบะ
อืม
หมดบ่จ้ะ
มัด
นี่ จ้ะ ไข่เป็นสีดำๆเนาะ
อืม
ถ้าบ่เห็นดอกนี้ก็จะบ่เห็นเลย เดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเลาะต่อจ้ะ เพื่อเห็นอีกมันและกองนี่ ได้หลายอยู่เบอร์ น้องเจ้านาย หมูมีกี่หมูนี่ นี่เลย เนาะ
แม่น
นี่จ้ะไปเดี๋ยวพาเลาะต่อจ้า <laughs> มีซ้ำนี่ก็เห็นเพื่อนเราเพื่อนน้องเจ้านายนะ
อืม
ตาเขาก็ดีแต่แท้ เหี้ย
ออกในขี้ดินเลย
<laughs> เฮ็ดเป็นเบาๆเด้
มันแรงอ่ะ
นี่จ้ะไป นี่จ้ะ เฮ็ด เฮ็ดอย่างนะเพื่อนน้องเจ้านายเฮ็ดคนน้อยเนาะ
แม่น
เดี๋ยวกลับบ้านก็ไปแต่งขาเพิ่นอีกทีจ้ะ อืมพี่ พี่เพื่อนน้องเจ้านาย ดอกใหญ่ๆ นี่ ไป บ่เข้าใจ ข้างใส่ถุงมือสรุปบ่ถนัด ตัดขาเป็นจักหน่อย พ่อแม่พี่น้องเห็นอยู่บ่พ่อน้องเจ้าไหน
อืม
ดอกเพิ่น แต่เฮายังเห็นเนาะ พ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นคือกัน นี่บ่แม่นเด้อบักพามเด้อนี่ นี่ นี่ เพิ่นหาก็ออก แต่เพิ่นก็อยากฝ่อแหล้วเนาะ
แม่น
ยังเอาได้อยู่จ้ะอันนี้ แต่ถ้าอีกจักมือสองมือนี่เอาบ่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ เพิ่นเบา แต่เพิ่นก็ยังแน่นอยู่ แบบเนื้อในเพิ่นนะเพิ่นบ่ได้กวาง นี่จ้ะไปกำลังแซ่บเลยซ้ำนี่ มีทั้งเห็ดโคนน้อยเห็ดบานค่ำเลยจ้ะเอ้า นึกว่าหัวเป็นหล่น โอ้น้องเจ้านาย
ไหน
ต้องใส่อีกไปได้เบิด ต้องใส่มีกองนี้คือสีหลายก้อนหมูละ คิดว่า ไต่ขึ้นมา ชึบ ชึบ ชึบโอ้ข้างบน ดูดอกนี่ ตุ๊บ คุณเนาะ อุปุอยู่ ลงข้างล่างมัน ลงล่างขึ้นบน ไปแล้ว น้ำก็แข็งแข็งเนาะ น้ำยังบ่ถึกฝนจ้ะ ต้องค่อยๆเฮ็ด ดอกมันอ้วนๆไปมาพี่ จับขึ้นมาลงกันนะ เฮ็ด ออกมั่วเลย ที่จริงเพิ่นสิออกเฮ็ดนี้เฮ็ดนี้พร้อมกันเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ อันนี้ออกทอดเฮ็ดปาล์ม เฮ็ดปาล์มก็ออกนำจ้ะ รวมกันเลยไปเลาะทางได้อีกนะจ๊ะ เฮ็ดปาล์มเฮา อีลองจองจ่อย นี่จ้ะ ไปอ้อมมาพี่พ่อน้องเจ้านาย มีใครอีกหรือเปล่านี่ มีแต่นี่บ่ ชึบชึบ ชึบนี่ ไป มีอีกนะ
มีอีกไหม
มีแต่เห็ดน้อยๆนี่แหละจ้ะ ออกกระยอมกระยอม ไป ว้าว ใส่ เปิดก่อนจ้ะ นี่ นี่แม่นี่ เมื่อแล้วเนาะ นี่
อืม
มาเก็บอะไรจ้ะ อืม บัดแตกแยกเลยเนาะ เห็ดบานทำใจนี่ เห็ดฟางจ้ะ
มันยัง
มาแล้วจ้ะ เริ่มมืดเริ่มค่ำเลยจ้ะ
เสียงน้อง
นี่ มาหมาเล่นตามมาจ้ะ นี่ไป โอ้ทางพวกมันจะไหน หมด พี่ เรียงแถวเลยจ้ะ เดินมาเรื่อยๆเพื่อนน้องจะไหน ลงใต้แบบนี้ ของแซ่บก็สิหายากเลยจักหน่อยเด้อจ้ะ สามดอก
อืม
นี่ ตามมาตามมา ไปแล้ว <laughs> บอกหมูตามมาเจ้าของก็ยังหลงทางอยู่ อันนี้รถแรกสงสัยน้องพนักงานเนาะ
แม่น
เพิ่นได้เหี่ยวเลย ยังออกบหลายยังถ่าฝนอยู่จ้ะ ถ้าได้ฝนไม่เบิ่งเอาปึ๊บปึ๊บ
ดอกตรงบนนี่ ไปพุ่นสามดอก
ปึ๊บเลยถ้าได้ฝนนี่ นี่
เบิดปะ
จ้ะ ปุ๊บ ว้ายมดตรงนี้ เห็นไหมพน้องเจ้านายมด
แม่น
กองทัพนึ่งเยอะๆเลย นะเต็มถุงมือเลย มานี่ ลบมาพน้องเจ้านายมด ทางใดต่อ
นั่นดิ
นี่เหรอ โอ้ยหลุด มันมืนเฮ็ดนี่ นี่ ไป นี่จ้ะ มืดเลยเด้เนาะน้องเจ้านายเนาะบัดนี้ เดี๋ยวสิฟ้าวเมื่อเฮ็ดเฮ็ดบานคำมาก่อนจ้ะ เป็นยังเด้เฮ็ดบานคำฟังซื่อเพิ่นเด้ เดี๋ยวเพิ่นสีดำหมดนะเพิ่นน้องเจ้านายเนาะ เพิ่นยังบ่ออกคักเด้อจ้ะ กองหลายหลาย บ่เพิ่นออกคักหรือเบิ่งเอา ต้องใส่คำว่าเอารถสิบล้อมาขนเลยแหละจ้ะ รอบนี้เพิ่นแห้งกองหลายเนาะเพิ่นน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
เพิ่นสิออกพึบเดียวเลย
คนก็หลายคือกันหั้นล่ะ
<laughs> ต้องมาให้ทันนี่จ้ะ มาเบิ่งผลงานของเขากันเลยเนาะบัดนี้เนาะนี่จ้ะเพิ่นน้องเจ้านาย นี่ เฮ็ดบานคำเฮ็ดปาล์มเฮ็ดขานางแบบครบเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเครื่องตะกร้านี่ไม่ได้หน่อยๆเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายก็สิฟ้าวไปลวกแล้วก็ไปทำลวกก่อนจังทำความสะอาดเพิ่นเด้อจ้ะเพิ่นสิง่ายบ่แม่นหยังเด้เพิ่นสีดำเพิ่นสิบานปะเขาต้องเฮ็ดวิธีนี้จ้ะนี่ เอานะจ้าคลิปนี้ค่ะพามาเก็บเห็ดม่วนๆหลังจากไม่ได้เห็นกันนานเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะมาเฮ็ดโคนหลวงหมู่เดียวแล้วก็เหี่ยไปเลย ออกหมู่เดียวหั่นแหละจ้ะแล้วก็ห้องน้องอิ๋วมาเอานำแล้วบัดเพิ่นเพิ่นออกแค่ sample sample ซื้อเพิ่นไม่ได้ออกหลายเอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ได้เฮ็ดเมื่อตอนแม่แล้วจ้ะไป